สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาชมที่ดินสวยนะคะ แปลงเล็กนะคะ วิวเขา 180 องศา พิกัดอยู่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ตัวขนาดที่ดินคือ 1 ไร่ 76 ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะมีความพิเศษคือติดถนนสาธารณะ 3 ด้านเลย แล้วก็หน้าแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นไฟฟ้า 3 เฟส แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ตัวที่ดินแปลงนี้นะคะ 1 ไร่ 75 ตารางวาเนี่ย เจ้าของขายยกแปลงเลย 2,200,000 บาทนะคะ เจ้าของนะคะโอนให้ฟรีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าโอนนะคะกำเงินมา2 ล้าน 2ก็จบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินค่ะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ในแปลงที่ดินนะคะ ตัวในแปลงที่ดินนะคะ จะติดถนนสาธารณะ 3 ด้าน เป็นลาดยาง 2 ด้านนะคะ แล้วก็เป็นถนนหินธรรมดาถนนดินธรรมดาอีก 1 ด้าน ด้านนี้นะคะ จะเป็นถนนดินธรรมดา แต่เป็นสาธารณะนะคะ เห็นไหมคะ มีเสาไฟฟ้าออกไปเนาะ ตัวลาดยางอยู่ด้านหน้านะคะแล้ววิวเขาสวยๆมากๆเลยเนาะ ตัวที่ดินนะคะ หันหน้าออกถนนด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะคะ ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลคือ 22 เมตรนะคะ ที่ดินของเรานะคะ หน้าแปลงเนี่ยกว้าง 58 เมตรนะคะ แล้วก็แนวยาวนะคะ หรือแนวลึก 38 เมตร ขนาด 1 ไร่ 75 ตารางวานะคะ ตัวเนี่ยมันจะมีโซนตรงบ้านเก่าเขาเนี่ยค่ะ จะถมเสมอถนนลาดยางเลยนะคะ แล้วก็ส่วนอีกส่วนหนึ่งอะค่ะ จะเป็นส่วนที่ต่ำเนาะ ตรงนี้จะต่ำกว่าถนนประมาณ 1 เมตรนะคะ บริเวณที่ไม่ได้ถมนะคะ ประมาณ 1 เมตร ส่วนที่ถมแล้วก็ประมาณสัก 1 งานนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่บริเวณที่เขาถมไว้ที่เป็นบ้านเก่านะคะ ตรงนี้ถ้าลูกค้ามาปลูกบ้านตรงนี้เนาะ ลูกค้าก็จะเทควิวเขาด้านนี้นะคะ ด้านทิศเหนือเนี่ยจะสวยเลยนะคะเนี่ยเราจะเห็นวิวเขาค่อนข้างชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ตรงนี้ก็ถมไว้นานแล้วลูกค้าก็มาปลูกบ้านต่อได้เลยเนาะ ก็มีอยู่ประมาณงานหนึ่งนะคะ ส่วนที่ถมไว้เนาะ แล้วก็ในบริเวณตรงนี้ก็เขาก็ปลูกต้นไม้ก็จะมีมะยงชิดนะคะ อันนี้ 2 ต้น มีไม้พยุง 1 ต้นเนาะ ส่วนด้านล่างก็เป็นที่ว่างเปล่านะคะ เป็นด้านล่าง วิวเขานะคะ บริเวณในที่ดินของเรา นี่นะคะ เวิ้งเขาสวยๆมากๆเลยนะคะ เขาชัดๆนะคะ รูปแปลงก็เป็นสี่เหลี่ยมสวยดีนะคะ ไม่ได้ถมก็ประมาณ1ไร่เนาะ แต่ตรงเนี้ยจะวิวภูเขา180เลยนะคะ ด้านเนี้ย ตรงแถวๆเนี้ยจะมีโครงการที่ดินแบ่งขายนะคะ ราคาที่เขาขายก็ วาหนึ่งก็ 6,000 7,000 ต่อตารางวานะคะ อันเนี้ยได้1ไร่75ตารางวาก็เกือบ1ไร่1งานเนี่ยขายยกแปลง 2,200,000 บาทเนาะ เจ้าของเนี่ย ล้อมรั้วไว้นะคะ แต่ว่ารั้วลวดหนามเนี่ยอาจจะได้มาซ่อมแซมบ้างนะคะ อาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ก็มีล้อมรั้วขอบเขตไว้นะคะนี่ด้านหน้า มีไฟฟ้า3เฟสด้วย เผื่อใครจะมาทำธุรกิจพูลวิลล่าแปลงเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็เหมาะเนาะ เพราะว่าอยู่ในชุมชนเลย ไม่เปลี่ยว มีไฟฟ้ามีประปามาพร้อมเลยนะคะ ขอบเขตที่ดินของเรา หรือใครมีเพื่อนมาแบ่งกันก็ได้นะคะ เพราะว่าตัว ที่ดินเราเนี่ยมีถนนตั้ง3ด้านเลย ด้านนี้ก็เป็นถนนนะคะ ขอบเขตที่ดินเราก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ถนนลาดยางอีกด้านหนึ่งเนาะ ตัวที่ดินของเรา นะคะ สวยงามมากเลยเข้ามานี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าวัดพิกัดนะคะ ใกล้ๆสุดเลยก็จะเป็นวัดเขาพระนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 1.8 กิโล วัดเขาทุเรียนสีชมพูนะคะ ประมาณ 2 กิโล ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 2.8 กิโล อ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำของตำบลเขาพระ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 7 กิโล ตัวเมืองนครนายกนะคะ โรงพยาบาลนครนายกนะ ห่างจากที่ดินของเราก็ประมาณ 10 กิโล อ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ ห่างจากที่ดินของเรา 11 กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 80 กิโลนะคะ ตัวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลก็ห่างจากของเราประมาณ 2 กิโลเนาะ เผื่อท่านไหนมี ผู้สูงอายุอยู่ด้วยก็จะอยู่ใกล้กับตัวโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะคะ อันนี้ก็ มีเพื่อนบ้านทำบ้านพักตากอากาศเนาะ ค่อนข้างสวยนะคะ ใครจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ ขุดบ่อเล็กๆ1บ่อ แล้วก็เอาดินมาถมเนาะ แล้วก็ถมดินเติมอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะสวยเลยเนาะ ตรงนี้เป็นเขาพระนะคะ เขาพระอำเภอเมืองนครนายก เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนส4จอไม่ติดภาระจำนองใดๆนะคะ หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันนะคะ ลูกค้าสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ